สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคยนะคะพี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าเกิดพี่ใจไปหาช้าช้านะ FC ใหม่นะพี่น้องจ๋ารอหน่อยเด้อรอหน่อยแป๊บนึงนะคะพี่น้องจ๋า บางทีไปไวมากมันก็จะหลุดเนาะพี่ใจก็ต้องใช้เวลาสักวันสองวันนะคะพี่น้องจ๋า โอเคพี่จะพามาสรุป5ลาว อ่ะ5ลาวนะคะของวันที่29เนาะ อ่ะ เราจะมาสรุปกันเลยนะพี่น้องจ๋าเราจะมาสรุปกันเลยของวันที่29นะคะสำหรับ ลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ผลที่ออก32120นะคะพี่น้องจ๋า21นี่พี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวโดนกล้อง อ่ะแป๊บหนึ่งนะ2มา1มานะคะพี่น้องเข้าที่1เพราะว่ามันมี12แล้วพี่ใจก็เลยไม่ลง21เนาะ21มาคู่เลยพี่น้องแล้วก็ข้างล่าง20นะคะ ข้างล่าง20มาตรงๆนะคะพี่น้องอันนี้ได้3เด้งนะ เพราะว่า เข้ามาคู่21แล้วก็มา20เนาะ3เด้งเลยถ้าใครรูดนะรอบนี้3เด้ง โชคดีเลยนะถ้าใครตามรอบนี้นะคะไม่รู้ว่า FC เก่าที่เคยได้น่ะคอมเมนต์บอกพี่ใจหน่อยนะว่าได้ไหม3เด้ง ทุกทีน้องก็จะบอกถ้าเขาได้นะ ต่อไปรอบสามัคคีค่ะพี่น้องจ๋ารอบสามัคคีผลที่ออก40544นะคะพี่น้องจ๋า05ก็มานะคะ มา5ในเลขพี่น้องของ2นะ05มานะคะแล้วก็เข้าที่วิ่งรูด5นะคะ แล้วก็มาเบิ้ล44เนาะ มายังไงไม่รู้44นะคะพี่น้อง พี่ใจไม่มีนะ44นะคะ ต่อไปลาว VIP พี่น้องผู้ที่ออก95909นะคะ9มาพี่น้อง มาตัวแทนของ6นะ09นะคะ09มา <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง09นะคะ59โอ้โหถ้าใครรูดคู่นี้นะถ้าใครเอาคู่นี้ไปรูดเนาะ ได้2เด้งเลยนะพี่น้อง2เด้งเลยนะ9นะคะมา แล้วก็09นะ09ในชุดรวม นะคะแล้วก็เด่น9เนาะ สำหรับ59ก็ได้รูดนะ ค่ะพี่น้อง ต่อไปสามัคคี VIP จ้ะพี่น้องจ้าสามัคคี VIP ผลที่ออก171นะคะ71มาเห็นไหมจับคู่พี่ใจบอกจับคู่กันได้71ก็มานะคะพี่น้อง171นะคะเข้าหน่อยเข้าที่1พี่ใจก็จับคู่ให้ด้วย1771เนาะ นะคะแล้วก็91ค่ะพี่น้องจ้า91นี่มาคู่เลย มาคู่เลย3เด้งอีกแล้วรอบนี้นะคะ อันนี้รูดนะ3เด้งนะ นะคะมาที่9119นะ เห็นไหม นะคะพี่น้อง7117ก็อยู่คู่ข้างบนแล้วพี่ใจก็จับให้ในนี้ด้วย1771มาใน1นะพี่น้อง นะคะมาในเด่น1แล้วก็9ก็โชคดีมันมาคู่กับ9เลย นะคะพี่น้องจ๋ารอบนี้ใครรูดก็ได้3เด้งนะ รอบนี้ก็ได้3เด้งนะคะส่วนสตาร์ VIP พี่น้องจ๋าสตาร์ VIP ผลที่ออก2 4 6 9 3นะคะ4 6พี่จะได้4ตัวแทนของ7นะ วิ่งรูดนะ ได้ที่4 6นะคะพี่น้อง แล้วก็9 3 3 9ก็ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าไม่มีทั้ง3และ9เนาะ ก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะถ้าใครตามรอบลาวสตาร์แล้วก็ สามัคคี VIP นะคะกับตัวนี้เนาะกับชุดนี้พี่ใจบอกว่ามาคู่อย่างนี้ก็ได้นะคะรูดหรือจะมาคู่แบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าใคร เคยชอบตัวนี้พี่ใจจะบอกเขาจะชอบมาด้วยกันเขาจะไม่ทิ้งกัน ขนาดลาวพัฒนายังมาด้วยกันเลยที่พี่ใจให้เด่น9เด่น6อ่ะเดี๋ยวพี่ใจก็จับไปที่9เนาะ96 996นะคะพี่น้องจ๋า โอเคยินดีกับพี่น้อง FC นะครับโชคดีนะพี่ใจก็โชคดีอยู่นะวันนี้นะคะพี่น้องจ๋า เราไปต่อของวันที่30กันเลยนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับ5ลาววันที่30เนาะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่3 4 5นะคะ3กับ8 4กับ7 5กับ2ใช้จับคู่2ตัว3ตัวได้เลยนะคะพี่น้องจ๋า นะคะสำหรับตัวเด่นตัวเจาะพี่ใจก็วางให้นะคะเพื่อนๆไม่ชอบที่ใจวางก็สามารถจะสลับเที่ยวสลับรอบได้นะ อันนี้พี่ใจเจาะเด่นให้5ลาวก็คือว่าเน้น รูดพี่ใจจะเขียนทุกครั้งเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆจับเก่งนะสามารถจับในนี้ สังเกตได้เลยเอาไปจับคู่กันได้เลยกับชุดบนก็ดูนะคะถ้าเกิดว่าตัวไหนที่มันเด่นนะคะพี่น้อง สมมุติว่าตัว เด่นไปชนกับข้างบนนะพี่น้องก็ยึดตัวนั้นนะ ถ้าเกิดสมมุติไม่มีนะคะถ้าเกิดสมมุติไม่มีแล้วก็มีตัวที่ชนข้างบนนะพี่น้องยึดตัวนั้นไปเลยนะคะ เพราะว่าส่วนมากเขาก็ จะมานะคะพี่น้อง นะคะ เหมือนเดิมพี่เจก็ทำอย่างนี้อันนี้เขาเคยมา3ตัวนะพี่น้องเขาเคยเข้า3ตัวนะอันนี้ก็เคยเข้า3ตัวนะ ลองดูบางทีพี่เจอาจจะจับแค่แบบไม่นั่นแหะเพราะอาจจะจับเยอะไปนะคะ ก็ พี่น้องก็สังเกตดูตามนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ก็ก่อนออกไปคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่ใจก็พยายามจะหา สรรหาตัวเลขนะคะ พยายามจะพัฒนาไปว่าจะไม่เอาเด่นรวมละจะแยกให้จะจับคู่แยกให้ นะคะ พี่ใจกำลังคำนวณได้สูตรมา ของคุณขอเอ่ยนามเนาะแต่ว่าพี่ใจยังไม่ได้ฝึกทำนะ จะลองทำดูแล้วก็จะ มาจับคู่ถ้ามันเข้าพี่ใจก็จะทิ้งตัวนี้ไปเลย พี่ใจจะทิ้งตัวนี้แล้วก็จะเอาเป็นแบบ แต่ละรอบจับคู่ให้เลยนะคะ จะได้ไม่ หรือว่าใครที่ยังชอบเด่นรวมอยู่ก็คอมเมนต์มานะพี่ใจก็จะลงให้เพราะว่าบางทีมันก็เข้าอยู่เนาะ ค่ะพี่น้องจ๋าก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกๆวัน อย่าลืมรูดนะคะ พี่น้องจ๋าบ๊ายบาย